สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ ตัวแทนจากสาขาการตลาดสมัยใหม่ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสาขาการตลาดสมัยใหม่ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาหลักสูตรสาขาการตลาดสมัยใหม่ อาจารย์จุฑาภรณ์เหมือนชู ประธานหลักสูตร อาจารย์สุภลักษณ์ฉินตการ และอาจารย์ฝนนนทโกวิท
อาชีพที่สามารถประกอบอาชีพได้หลังจากสำเร็จการศึกษานะคะ 1. เจ้าหน้าที่การตลาด 2. นักวิเคราะห์การตลาด 3. ผู้บริหารนักการตลาด 4. เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ
ห้องปฏิบัติการชั้นหนึ่ง
จุดเด่นของหลักสูตร มุ่งสร้างบัณฑิตให้มีความรอบรู้และมีความสามารถในการประยุกต์ใช้ทักษะในด้านการตลาดสมัยใหม่ มีความคิดสร้างสรรค์เป็นนักวิเคราะห์การตลาด เพื่อเป็นแนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
เมื่อจบการศึกษาครบหลักสูตร สามารถประกอบอาชีพได้ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ตลอดจนสามารถมีกิจการหรือธุรกิจส่วนตัวเองได้ค่ะ
นี่นะคะเป็นห้องปฏิบัติการของสาขาการตลาดสมัยใหม่นะคะ
และนี่นะครับจะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้รองรับสำหรับนักศึกษาที่จะมาไลฟ์สดนะครับหรือเรียนรู้ในการทำการสื่อต่างๆนะครับ
สาขาเรามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับนักศึกษา ให้นักศึกษาได้ใช้งานจริง กิจกรรมต่างๆของสาขา
Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old. Remember that I told you I'll find my way back home.
มาพบกับประธานหลักสูตรสาขาการตลาดสมัยใหม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ ในฐานะที่อาจารย์นะคะ เป็นประธานหลักสูตรวิชาการตลาดสมัยใหม่ น้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะสมัครเรียนกับสาขาเราสามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หน้าเว็บของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ สาขายินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็มีพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนคอยต้อนรับน้องๆอยู่นะคะแล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
This could be my greatest mistake. You got me singing, oops, my baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up, we're better off as friends.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการตลาดสมัยใหม่ ถ้าน้องๆอยากสมัครเข้ามาเรียนสามารถสมัครได้ที่เว็บมหาลัยราชภัฏกาญจนบุรี แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ